สามมิถุนาปีหกสองที่คดีหวยสามสิบล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณลุงก็ได้มีการแถลงพูดว่าคนที่เลวโดยสันดานเนี่ยการศึกษาก็ไม่ช่วยอะไรนะครับในการให้สัมภาษณ์แล้วก็ปรากฏว่าทางครูปรีชาเนี่ยไปฟ้องว่าคุณลุงจรูญเนี่ยได้มีการกล่าวถึงครูปรีชาหรือเปล่าศาลจังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีเนี่ยได้มีการพิจารณาเนี่ยท่านก็ได้มีการไกล่เกลี่ยจะจัดแถลงให้นะครับว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยได้มีการ พูดแล้วทำให้ครูปรีชาเสียหายนะครับครูปรีชาคิดว่าครูปรีชาเสียหายโอเคลุงจรูญก็ขออภัยนะที่นี้นะครับก็เดี๋ยวก็เลยเป็นที่มาของการนัดแถลงข่าวในวันนี้
ขออนุญาต พูดตามที่ ศาลท่านแนะนำมานะฮะ ว่า ตามที่ข้าพเจ้า เคยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสองว่าคนที่เลวโดยสันดานเนี่ยการ ศึกษามันก็ช่วยไม่ได้หรอกนะเลวโดยสันดาน การศึกษาก็ช่วยไม่ได้หากข้อความที่ให้สัมภาษณ์ดังกล่าวทำให้นายปรีชาใคร่ครวญ ได้รับความเสียหายข้าพเจ้าขออภัยครับ
วันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องลุงจรูญเนี่ยฟ้องทนายวรยุทธ์กับทางครูปรีชาว่าร่วมกันฟ้องเท็จนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการไต่สวนมูลฟ้องวันนี้ก็เอาลุงจรูญเนี่ยเข้าสืบพยานก็คิดว่าแค่ปากเดียวก็น่าจะจบวันนี้ได้
วันนี้ครูมาไหมครับ
มาครับครูปรีชาก็มาเร็วๆนี้ที่กำลังจะยื่นนี่ก็คงจะยื่นดำเนินคดีกับพยานนะครับในในเรื่องของคนไหนบ้างที่มีการเบิกความเท็จในศาล
มาด้วย ครับ ครับ
นะครับคิดว่าถ้าเกิดเร็วสุดก็ปีนี้แต่ถ้าไม่ทันก็เดือนมกราคมคือตัวละครหลักๆเนี่ยโดนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ตัวละครหลักๆนี่ใครบ้าง
หลักๆก็รัตนาพรพัชริดานะครับครูปรีชานะครับในแผน
อืม
นะครับเจ๊เกียวนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ห้าห้าคนนี้หลักๆเลย
ใช่ครับ
โอ้
ประมาณสักสามสี่โมง
ครับ
สามสี่โมง
ครับคุณครูครับ กับการที่ให้เขาตั้งโต๊ะแถลงเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อเมื่อวานเขาทำแล้วเนี่ย ครูครูเห็นยังครับ
เออเมื่อวานยังไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวนะติดตามข่าวอยู่แต่ยังไม่เห็นเลยครับ
ยัง ยังไม่เห็นเลยครับ
ว่าเขาตั้งโต๊ะแถลงหรือยัง
ครับ แล้วเรา
ก็นั่งดูในทีวีอยู่
ครับแล้วอย่างนี้เราจะยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูข้อตกลงตามเงื่อนไขครับ ต้องดูที่ศาลอีกที
ซึ่งในวันนี้เนี่ยศาลก็จะนัดฟัง การกระทำว่า ตามที่ตกลงกันนัดที่แล้วเนี่ยนะครับได้ไปกระทำตามที่ได้มีการตกลงกันหรือไม่ นะครับถ้ามีการตกลงกันไปแล้วเนี่ยถ้ามีการกระทำนะครับในวันนี้ศาลท่านก็นัดพร้อมแล้วก็เพื่อจะมีคำพิพากษาหรือว่ายังไงต่อไปนะครับเพื่อจะฟังว่าได้มีการปฏิบัติตามที่ตกลงกันหรือเปล่าก็คือกรณีที่จะต้องไปตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะครับให้มันเหมือนบรรยากาศ ในวันที่มีการแถลงข่าวในวันนั้นนะครับนี่ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นคดีหมิ่นประมาทที่เป็นโจทก์ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่มีการไต่สวนมูลฟ้องในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคดีที่ทาง หมวดจรูญนะครับได้ได้เป็นโจทก์ นะครับได้ฟ้องทางเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็ฟ้องตัวผมเองเป็นจำเลยที่สอง ในข้อหานำความเท็จอัน นำความเท็จซึ่งเป็นคดีหลักที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาณเวลานี้เนี่ยนะครับ มามาฟ้องซึ่งศาลท่านก็ได้โปรดนัดพิจารณาในวันนี้ก็คือไต่สวนฟ้องในวันนี้ว่าคดีจะมีมูลหรือเปล่า นะครับซึ่ง